ห้า อันดับเรตติ้งตอนจบสูงสุดครึ่งปีแรกของช่อง สาม งานนี้นะคะจะมีเรื่องไหนบ้างเราไปดูกันก่อนเลยนะคะ เริ่มมาจากอันดับที่ ห้า ก็คือละครเรื่องเกมปรารถนา พบกันนำแสดงโดยอเล็กธีรเดชและนิชาณัฐนิชา เรตติ้งตอนจบนะคะได้ไปอยู่ที่ สองจุดแปด อันดับที่ สี่ ก็คือเพชฌฆาตจันเจ้านำแสดงโดยเกรทวรินทร์ประกบคู่กับเยมมัทธิรา เรตติ้งตอนจบนะคะได้ไปที่ สามจุดสาม อันดับที่ สาม นะคะก็คือสร้อยสบันงากับการกลับมาเจอกันของคู่จิ้นอย่างนายณภัทรและก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ราจอด้วยเรตติ้งอยู่ที่ สามจุดห้า และอันดับที่ สอง ก็คือละครเรื่องปมเสน่หานำแสดงโดยแพทแพทริเซียและเกรทวรินทร์เรตติ้งตอนจบนะคะอยู่ที่ สามจุดห้า และก็แชมป์อันดับหนึ่งนะคะก็คือละครเรื่องสั้นเสน่หานำแสดงด้วยเต้ยพงศกรและมิ้นท์ชลิดา เรตติ้งตอนจบนะคะได้ไปที่ สามจุดหก นั่นเองค่ะ